ก็โอเคก็สวัสดีครับผม Wit and RB นะครับผมวันนี้ผมจะมาแกะกล่องการ์ดอุลตร้าแมนแบบ pre-order นะครับผมซึ่งไอคลิปก่อนน่ะเป็นแบบกล่องใช่ไหมเป็นแบบกล่องเลยแต่อันนี้มาเป็นลังเลยนะครับผมมีหลากหลายกล่องนะครับผม เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ถ่ายให้ดูครบทุกการ์ดแต่ที่รู้แน่ๆเลยคือได้การ์ดแบบว่า ยิ่งกว่า ultra rare นั่นคือ promo card ผมอันนี้ขายยากมากเลยนะ เออได้เฉพาะคนที่ pre เท่านั้นเดี๋ยวให้ดู จุ่มเข้าให้นี่นะครับผมนี่นี่การ์ดเป็นอย่างนี้ หน้าตากล่องจะเป็นอย่างนี้นะนี่เห็นไหม นี่เห็นป่ะอ่าแล้วก็อุ๊ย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 ขยับขยับปุ๊บสั่นปั๊บ โอเค นี่นะฮะ กล่องมันค่อนข้างใหญ่ นิดนึงไม่นิดอะใหญ่ใหญ่พออันนี้อยู่นี่นะ มาดูซิว่าจะได้การ์ดอะไรบ้าง คราวก่อนเราได้เท่าไหร่นะ อะไรได้อะไร นี่อันนี้น่าลุ้นอันนี้คือแผนที่การ์ดเนี่ยผมเราจะมันจะได้รู้ว่าเราได้การ์ดอะไรบ้างนี่ อันนี้คือแผนที่การ์ดแบบที่ผมเห็นในงานนะครับผมดูตามภาพได้เลยครับผมนะดูในคลิปไปคลิปนั้นน่ะอ่านั่นแหละอันนั้นแหละ มันอันเดียวกันนะผม งั้นมาเปิดที่การ์ดอันแรกกันเลย ซึ่งคาดว่าการ์ดอันนี้จะเป็น promo card ซึ่งหายากมากๆเพราะว่ามันจะได้เฉพาะ คนที่ซื้อเป็นลังอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมซื้อเป็นลังอย่างนี้นะ อืม อ่าผมถือว่าแกะเลยนะฮะ อ่าหนึ่ง สอง สาม promo card อุลตร้าเซเว่นเอ้ยนี่ของ rare rare ยิ่งกว่า ultra rare อีกนะเออนี่ครับผมของ rare rare จริงจังเลยอ่ะอ่านี่นะครับผมเดี๋ยวเก็บใส่แฟ้มแป๊บหนึ่งอ่าเดี๋ยวเข้ามาเรียงที่หลังใส่อย่างนี้ไปก่อนเพราะ promo card แพงนะหายากนะเว้ยคุณไปซื้อตามตลาดตอนนี้ไม่มีแล้วนะถ้าถ้าเกิดมีคนขายนะหลักพันนะ โอ้ ทุกคนมีหกกองใหญ่ๆแน่ เยอะแน่ๆการ์ดอ่ะมันหนักด้วยโอ้โห ชอบดีไซน์กล่องมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเราทำการแกะก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะแกะระวังระวังนะครับผมอ่า จะไม่เปิดให้ดูทุกอันนะฮะโอ้โหทำไมมันบางกว่าไอ้นั้นอีกไงบางกว่านั้นเออันนั้นอีกนะ คลิปที่แล้วอ่ะ เทิร์นของฉันจัวไพ่
俺のターン、ドロー。
นั่นทูกิโอ มันอารมณ์มันได้แล้วขนาดมันใช่ด้วยนะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยมันเป็นขนม หมากฝรั่งครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดดูขนมด้วยในนี้มันจะมีทั้งหมดสามใบครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะมีอุลตร้าแมนตัวอะไรมั้งอ่าอันนี้ ในกล่องนี้มันจะมีทั้งหมดสิบสองกล่อง แต่ผมคิดว่าในเนี้ยน่าจะเป็นหมากฝรั่งแหละเนาะ มาเริ่มเลยครับผม แกะเลยอันแรกแกะทีละอันนี้ผมเริ่มตั้งแต่อันนี้ อ่า เออดูขนมก่อนดูขนมก่อนมีได้มีมีไหม มีนี่ไงเดี๋ยวดูที่เป็นอะไรคิดๆเนี่ย เห็นอยู่ในกล่องหน้ากล่องหมากฝรั่งอะจริงด้วย หมากฝรั่งฝรั่ง กินเยอะไม่ได้นะเด็กๆบอกไว้ก่อนหมากฝรั่งเนี่ยเอานะเปิดอันแรกนะอันแรกอันนี้สิ อ้อย่อ อ่า ขออุลตร้า rare เอส เอส อาร์ ก็ได้มา เขาบอกมันมีการ์ดเลเซอร์เลยนะ อ่า ถ้าได้การ์ดการ์ดเลเซอร์เนี่ย บอกเลยว่า จะเป็นอะไรที่ rare มาก นะครับผม การ์ดเลเซอร์สามใบสามใบนี้แน่นอนนะที่อยู่หน้าหน้าเนี้ยใช่ไหม เออ อ่ะต่อมาอันที่สอง กิลีกิลีมาเดกะ normal ต่อมา อันที่สามอุ้ยอย่าอย่าอย่าเบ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 า เอส อาร์ เลเซอร์ไหมไม่รู้ อืม เดี๋ยวค่อยไปใส่แฟ้ม สวยๆเท่ๆโก้ๆอย่างที่บอกไว้ในต้นคลิปผมจะไม่ขึ้น ว่าเอ้ยไอตรงนี้การ์ด เอส อาร์ เหมือนไอคลิปก่อนนะไม่เอานะเพราะว่าดูจากจำนวนการ์ดแล้วน่าจะเยอะอยู่เกรงว่าคอมพิวเตอร์ผมจะรับไม่ไหวนะฮะ ก็เลยแบบว่าจะให้โชว์จะๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม ใครไม่ทัน ก็ พอสเอา <laughs> เลยนะครับผมอุลตร้าแมนเอเลโอกับแอตรา อ่าจากไอคอนคอนสไปเลซี่อะไรเนาะอืม normal อันนี้ one two three four five อันนี้ เอส อาร์ อุลตร้าแมนวิกตอรี่ มีเฮเซแล้ว อันนี้ อ่าเป็นเอ่อ normal อุลตร้าแมนบอย เดี๋ยว อุลตร้าแมนซีนอนกับอุลตร้าแมนแม็ก เอส เอส อาร์ เว้ยเฮีย ไอ้เฮีย เฮ้ยกล่องนี้กล่องที่เท่าไหร่วะเนี่ยถ้านับจากนี้ อ่ากล่องนี้น่าจะเป็นกล่องที่แปดนะฮะเพราะว่าเหลือนี้เหลือสี่กล่องแล้ว เฮ้ย เอส เอส อาร์ อันแรกเลย เฮ้ยเฮ้ย น้องๆผมได้ เอส เอส อาร์ แล้วคลิปก่อนไม่ได้คลิปก่อนไม่ไม่มีเลย เอส เอส อาร์ คลิปนี้เรามีแล้วเว้ยอืม อ่ะ เอส เอส อาร์ นะฮะจำไว้นะ เอส เอส อาร์ ขอถอดไมค์
Three, two, one, go!
เอส เอส อาร์ กำลังเบียว อย่าปิ้วกูกำลังเบียว เอส เอส อาร์ ว้าว โอ้สั่นเลยสั่นเลย นี่ โอ้โห อันนี้ต้องเลี่ยมทองซะแล้ว <laughs> ต้องใส่เลี่ยมทองบอกไว้ก่อน ความคาดหวังของผมเริ่มมาแล้วทุกคน เอส เอส อาร์ อุลตร้าแรก็ต้องมาแล้วป่ะ มันต้องมาแล้วแหละ อ่าอุ๊ยอุ๊ยแข็งเหนียวหนืดหนัด อ่าอุลตร้าแมนเลโกลอส เอส อาร์ Absolute ทิทอ เมื่อกี้นี่ผมได้ ยู อาร์ เว้ยอุลตร้าแลไอ้เหี้ย เฮ้ยคลิปที่แล้วเนี่ยไม่ได้นะคลิปที่แล้วอ่ะโอ้โห เรามาได้กันคลิปนี้ครับผม เป็นอะไรที่แบบว่า อุลตร้า rare มาเข้ากุของท่าน บอกไว้ก่อนนะ อุลตร้า rare ผมไม่แจกนะครับทุกคนอ่าคือก่อนหน้าเนี่ยมันตัดอัตโนมัติกับผมเพราะว่ามันเมมเมมมันเต็มนะครับผมก็อาจจะมีขัดช่วงขัดอะไรบ้างนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมอ่าโดนตัดแล้วก็ตัวเองลืมอัดต่อนะครับผมก็คือมีการลบข้อมูลข้อมูลเพื่อถ่ายนะครับผมอันนี้ก็ อ่าโทรเกีย ให้จบครบบริบูรณ์นะครับผมอาจจะมีขาดตอนไปมั่ง เอส เอส อาร์ กับอุลตร้า rare ผมไม่ให้ ทุกกรณีแม้ว่ามันจะซ้ำก็ตามอ่า โอเคเหลือสามกล่องสุดท้าย เฮ้ยหมดแล้วเฮ้ยมีแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอ เฮ้ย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 หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เย้โอ้ยเชียโอ้ยเกือบโดนโดนกล้อง โดนมือถือ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามีการ์ดไหนซ้ำบ้าง โอเค มา มาสิครับก็มาสิครับ อืมมา ตัดภาพไป เย้ ครบแล้วนะครับผมหมดกล่องเลย อ่าห้องห้องรกแน่ ไม่รกแน่ตอนนี้รกแล้วนะฮะตอนนี้กล่องเต็มเลยด้านหลังผมเนี่ย เรามาดูกันซิว่าจะมีการ์ดซ้ำกันกี่ใบและบอกไว้ก่อนนะ เอส เอส อาร์ ที่ซ้ำ ผมจะไม่ให้แต่ให้ดูเฉยๆ ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ เอส เอส อาร์ ฉันไม่ให้ฉันไม่ให้ เอส เอส อาร์ ฉันไม่ให้ในกล่องนี้ฉันไม่ให้ เดี๋ยวผมคัดก่อนนะฮะ คัดก่อนคัดก่อนอ่า ตัดท้าไปแวบ ปาบ ปุ๊บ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 ปาบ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 โอเคครับทุกคนเนื่องด้วยจำนวนการ์ดที่มันแบบว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าคิดว่าจะนับให้ดูพรุ่งนี้ไอ้พวกการ์ดซ้ำอ่ะจะนับให้ดูพรุ่งนี้ครับผม อ่าแล้วก็รวมถึงจำนวนการ์ดทั้งหมดที่ได้มาณวันนี้นะครับผมอ่ารวม promo card ด้วยนะครับผมอ่าโอเค อ่าเพราะว่าณเวลานี้คือ ห้าทุ่มสี่สิบแล้วตอนที่ผมถ่ายคลิปนี้อยู่นะอ่าโอเคแล้ว การ์ดโคตรเยอะเลยแล้วผมนับไม่ค่อยไหวเดี๋ยวผมจะใช้วิธี คัดแยกการ์ดโดยการใส่แฟ้มนะฮะ ไป นับกันพรุ่งนี้เลยนะครับผมว่าจะเหลือ การ์ดซ้ำกี่ใบ ไป วันนี้มาต่อนะครับผมจากเมื่อคืนนี้นะครับอ่ามาต่อเลย วันนี้เราจะมาต่อจากเมื่อคืนนี้นะครับผมที่ได้ถ่ายไปนะครับผมอ่า โอเค ซึ่งผมได้ทำการนับการ์ดที่ จำนวนมันซ้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านก็ มาดูกันเลยครับผมว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับผมแบ่งมาให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ถ่ายโคตรนานนะครับผมมา โอเคนี่นะครับผม อ่านี่นะฮะแบ่งไว้แล้วเรียบร้อย รวมๆกันแล้วก็ได้ห้าสิบสามใบนะครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เออ โอเค กลับเข้ากลุ่มฮะทุกท่าน รวมทั้งหมดนะผมการ์ดทั้งหมดที่ผมนับได้เมื่อคืนนี้ก็ เป็น สองร้อยสิบเจ็ดใบนะครับผม แหกตาดูซะเยอะไหม promo card promo card ตอนนี้แพงสุดนะดีเลยเรียงไว้อย่างดีเลยเนี่ย เอส เอส อาร์ เอส อาร์ เรียงตามลำดับครับผมอ่า เอส อาร์ เยอะเนี่ย เอส อาร์ เยอะเนี่ยล่อไปสามหน้าเลยสามสี่ห้าหน้าเนี่ยเดี๋ยวดิอ่าโอ้โห เอส อาร์ เยอะมากเลยครับผมอันนี้ อ่าล่อไปกี่หน้านับนี้ด้วยนะมันนี้เลยหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหน้าโอ้โหล่อไปเยอะเลยโอ้โห อาร์ โคตรเยอะ อาร์ ล่อไปเกือบเกือบเกือบ แปดหน้ากว่าคือเกือบก็คือเกือบเกือบเก้าหน้าครับผมโคตรเยอะเลยนะ สำหรับการ์ด R เนี่ยอ่าต่อไป normal แล้วห้าหน้าครับผมสำหรับ อ่าตัวของ normal ตัว N นะครับผมอ่าก็รวมๆแล้วก็ผมจะได้การ์ดทั้งหมดสองร้อยสิบเจ็ดใบนะครับผมแล้วนี่ก็เป็นการ์ดโปสเตอร์เป็นโปสเตอร์โชว์ว่าเอ้ยมันมีการ์ดอะไรบ้างนู่นนั่นนี่ครับผมนี่ เออก็คือดูรู้เลยว่าผมยังสะสมการ์ดไม่ครบนะฮะโอเคนะครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ ใช้เวลาถ่ายข้ามวันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอ่า โอเคนับนานมากเลยครับผมการ์ดจำนวนแบบสองร้อยสิบเจ็ดใบนะครับผมก็ นั่นแหละ กว่าจะใส่แฟ้มกว่าจะนู่นกว่าจะนั่นจะนี่ ก็โอเค
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสมัคร YouTube Membership ด้วยครับผมก็จะได้เหรียญตามนี้เลย และก็อย่าลืม Donate Super Thanks
ฉะนั้นก็ see you again next video นะครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกัน เย้ เฮ้